สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับผมนายติ่งแม่โจ้63วันนี้ผมพาเพื่อนๆมา ชมกุหลาบหิน หรืออีกชื่อก็คือกาลังโชนะครับ ซึ่งก็เป็นต้นไม้ที่ มีความเชื่อกันว่าปลูกแล้วจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะครับ กุหลาบหินนี่เป็นไม้พุ่มอวบน้ำมีอายุได้หลายปี ปลูกได้ทั้งในอาคารและกลางแจ้ง แต่การปลูกกลางแจ้งจะเติบโตได้ดีกว่าเพราะว่าเป็นต้นไม้ที่ชอบแดดนะครับ การปลูกในอาคารโตได้ใบอาจจะเขียวนะแต่การออกดอกจะไม่ดีเท่าการปลูกกลางแจ้งซึ่งเป็นสภาพที่เหมาะสมกว่า กุหลาบหินจะออกดอกได้ในช่วงฤดูหนาว ก็ในช่วงพฤศจิกายน ถึงมีนาคมนะครับ ไม่ได้ออกตลอดปีนะครับอย่าเข้าใจผิด สำหรับการเลี้ยงดูนะก็จะชอบดินร่วนปนทราย แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องดินเท่าไหร่นะก็ขอให้ น้ำไม่ขังนะครับ ถ้าปลูกในกระถางก็ขอให้มีรูระบายน้ำได้ ซึ่ง ถ้าน้ำขังเขามักจะเน่า การให้น้ำไม่ต้องรดทุกวันนะครับรดวันเว้นวันหรือบางทีก็อาจจะ รดวันหนึ่งแล้วเว้นไปอีก2วันเลยก็ได้ ส่วนปุ๋ยสามารถใช้ปุ๋ยคอกทั่วไปได้เลยนะครับปุ๋ยอินทรีย์ทั่วไปได้ ถ้าจะให้เป็นปุ๋ยเคมีนี่ก็ให้เล็กๆน้อยๆก็พอครับอย่าให้ชิดต้นเกินไปเดี๋ยวจะเกิดการช็อกปุ๋ยการเน่าได้นะครับ การขยายพันธุ์ หลักๆที่เราทำกันนี่2วิธีครับ ซึ่งการเพาะเมล็ดนี่ผมไม่ได้ พูดถึงนะเราจะพูดเรื่องการขยายพันธุ์แบบพื้นๆก็คือการตัดยอดมาชำ ซึ่งก็จะโตไวกว่า และอีกวิธีหนึ่งก็คือการชำใบ ซึ่งจะกลายเป็นต้นได้ช้ากว่าโตช้ากว่านั่นเองครับ ถ้าเรามี พันธุ์มีต้นเยอะๆนี่ เราตัดยอดไปชำ จะดีกว่าโตไวกว่าใช้งานได้เร็ว แต่ถ้าเรามีต้นพันธุ์น้อยอยากได้ต้นจำนวนเยอะ ก็ใช้วิธีการปักชำใบก็ได้ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งต้นไม้ที่เลี้ยงง่าย และก็มีเสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ กุหลาบหิน หรือ กาลังโช วันนี้ก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กำลังใจกันด้วยนะครับสวัสดีครับ